นี้นะครับผมเกมคณิตนั่นแหละครับ <coughs> อยู่กับเกมคณิตนะครับผมเดี๋ยวแก้เสียงก่อนเดี๋ยว โอเค มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมคนดังครับผมคนดัง <laughs> 1 บวก 4ก็ดิ ดูดีนะครับผม
จะกินเลยไหม จะกินเลยไหม
มากัน คนคนนี้2 บวก 3เท่ากับ 5โอ้ 4เด็กอนุบาลแน่เลย หรือว่าเขาไม่อยากเล่น เออ โอ้ง่ายอีกแล้ว1 บวก 5นะครับผม โอ้ย56เออตอบ 6ไม่ใช่56 56อะไรวะ56อะไรก็ไม่รู้ มาดูกันตึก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 โอ้ยง่ายอีกแล้ว คำถามง่ายครับผม6 บวก 6เท่ากับ 12ไง
ลมแรงนิดนะ
อืม
ตอนเย็นลมสบายตัวเลยตอนนี้
อ่ะอันนี้ก็เท่ากับ 10สิเออ อย่างนั้นแหละ ไป โอ้ยง่ายอีกแล้ว ตอบ 0 0 0 0 0อันนี้ก็ตอบ 5อันนี้ก็ 13 13 13สิ13โอ้ยไม่ใช่ 21โอ้ย ตอนนี้เหลือมีกี่คนนะครับ อุ้ย2 คูณ 2คือ 4มันก็เหมือนบวกนะครับ มา ก็เท่ากับ 5สิ ดาว1 คูณ 5หรือว่า5 คูณ 1ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เท่ากับ ดีมาก เท่ากับ 3โอ้ยมันหาตรงไหนอ่ะ ฮะ อยากรู้มันหาตรงไหน ไม่เห็นหาเลย โอ้ยนี่ก็ง่ายอีก 21เอ๊ะ เท่ากับ 3มีแต่ข้อง่ายๆอันนี้ก็เท่ากับ7 1 7 7 2 14 7 3 7 7 4 8 7 5 15 7 6 12 7 7 49เนี่ย ตอนนี้ก็มีฝนตกนะครับ บางทีอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงขออภัยนะครับผม เหลือ 3 คนแล้วอ๋ออันนี้เท่ากับ 48เอออย่างนั้นแหละ ส่วนคนนี้เหรอ8 คูณ 6 อันนี้เท่ากับ 48 เออ ตก ดีมาก อันนี้เท่ากับ 67 เออ six seven <laughs> six seven อู้ ยากอยู่นะ แต่ก็ อันนี้เท่ากับ ไม่ใช่ 22 อ๋อ 22 เหรอ อันนี้เท่ากับ 22 เออ ถูก อุ้ย หารมาเร็ว เฮ้ย ผมก็จะ เออ 127 อุ้ย พลาดอะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่มารับชม เออ คลิปนี้มันสั้นนิดนึงนะครับผม เกมนี้มันน่าจะเบื่อ